เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะครับพี่น้อง 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะครับ 2 ห้องครัวเนาะครับมีสวนหย่อมนะฮะบริเวณข้างบ้านนะครับแล้วก็มีนะครับพื้นที่ใช้สอยด้วยนะครับ นะฮะ หน้าบ้านนี่นะฮะจะกว้างนะครับ12 เมตรนะครับความลึกของเขานะครับของตัวบ้านนี่ก็นะครับ18 เมตรนะฮะ ขนาดพื้นที่ของนะครับตัวบ้านก็นะครับ140 ตารางเมตรนะครับพี่น้องครับ มีทั้งครัวนะฮะ built-in นะครับตกแต่งไว้ครบพร้อมเลยทีเดียวนะฮะแอร์นะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นนะฮะห้องโถงรับแขกก็นะครับสวยหรูดูดีนะฮะ ชั้นที่2นี้นะครับก็จะมีนะครับอีก3ห้องนอนนะฮะ ในที่รวมนะครับพี่น้องก็จะมี54เศษ3ส่วน10 ตารางวานะครับเนาะ สภาพบ้านจึงใหม่จอดรถยนต์ได้ถึง3คันคุ้มค่าจริงๆนะครับ ถ้าพี่น้องสนใจนะครับก็สามารถที่จะติดต่อ ขอข้อมูลเพิ่มเติมกับผมได้ที่ 0991463979 นะครับคุณต้อ Lenthidin นะครับ เป็นบ้านที่อยู่ใจกลางชุมชนนะครับเนาะครับระบบสาธารณูปโภคครบพร้อมเลยทีเดียวนะฮะ ใจกลางเมืองเลยทีเดียวนะครับ ห่างกรุงเทพมหานครเพียงแค่43 กิโลเมตรครับพี่น้องครับ เรียกได้ว่าตอบโจทย์ชีวิตคนเมืองจริงๆสำหรับในเรื่องของราคาขายนะครับวันนี้เปิดทำการขายกันอยู่ที่นะครับ4,200,000 บาทนะครับ โฉนดพร้อมโอนนะครับหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยเนาะครับ พี่ๆที่อยู่นะครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับเจ้าของบ้านนะครับเขาฝากมานะครับตรงนี้นะ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลแพรกษาใหม่นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของนะครับถังน้ำสำรองนะครับปั๊มน้ำนะฮะ นะทางด้านหลังบ้านนะครับหน้าบ้านนี้ก็ติดถนนกว้างนะครับเป็น10 เมตรเลยนะฮะบ้านที่อยู่ในโครงการนะครับ เอาละครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้คลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับมีความสุขทุกคนโชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ